สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมทีนะครับ วันนี้อยู่ในช่องทีทามานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน ยิงเงินนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ ผมแกะมาแล้วครับ แล้วก็มีคู่มือมาครับ แต่กล่องมันจะเละๆ อันนี้มันเป็นเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะ โอเคนะ อ่ะนี่มันมีจะมีเงินเหมือนเป็นเงินจริงอยู่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลย นี่นะครับ เป็นเงิน เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู ยังเหลืออีกครับ โอเคใบสุดท้าย เดี๋ยวตั้ง เดี๋ยวผมตั้งมันก่อน มันมีฐานมานะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ อันนี้ แบบ เป็นเงินเป็นฟ่อนเลย อันนี้มันเยอะกว่านี้อีกอะเนี่ยมันเป็นอันเล็กๆแต่นี่เงินเยอะกว่านะครับ เหมือนเป็นคนรวยเลย อ่า อันนี้ทุกคนเดาได้ไหมว่ามันเป็นเงินของเล่นหรือเปล่า นะ นะครับทุกคน นะครับ ไอ้ที่มือผมไปจับอะไรอะผมต้องขอโทษด้วย คือผมไปจับโทรศัพท์อีกอันนึง เนี่ย อ่ะน่ามีแบงค์ร้อยอยู่ แบงค์ร้อยนะ แบงค์ร้อย แบงค์ร้อย ทุกคนเห็นไหม โอเคนะ อันนี้เป็นคู่มือมาให้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ก็น่าจะมีการสาธิตการเล่นนะ นี่เป็นไฟนะ นี่นะ เนี่ย เห็นกันบ้างทุกคน นะครับ อ่ะ ปิดยังไงวะ นี่นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ โอเค อย่างนี้ใช่ปะโอเค ได้ นะครับ เดี๋ยวผมไว้ตรง เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้ละ อ่ะ ผมไว้ตรงนี้นะครับ นี่ อ๋อ สวย อันนี้ก็เหมือนเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอามาไว้ตรง ตรงนี้เลยนะ โอเค นะครับ นี่มาเป็นตัวกล่องนะครับ นี่เขาก็เหมือนยิงเงินออกมาแล้ว เหมือนพี่น้องเขาก็มารับเงินกันเลยนะครับ กล่องสภาพกล่องเละหมดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาเงินเนี่ย ไปใส่ในปืนยิงเงินออกมาครับ ถ้าวันไหนอ่ะ ผมเลือกได้แล้วว่าผมจะเก็บไว้ในนี้นะ วันนี้อันนี้ผมไปที่แบบ World Trade นะ ผมไปซื้อที่ World Trade อาอาพาผม คุณอาของผมพาผมไปซื้อครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ นี่ ต้องระวัง อ่า มาเดี๋ยวเราจะมาลองดูใบนี้บ้างนะ อันนี้มันเหมือนเป็นใบปริศนาแล้วเขาให้เราได้ว่าเราจะได้เงินอะไรมั้ง อันนี้มันจะเป็นเหมือนเกมเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน อ่า ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ อืม คืออันที่ผมไปเจอที่มันมีปืนเงินน่ะ มันมีมาร์กกายสิทธิ์ด้วยนะ ในหนัง Fantastic Beasts นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะ มัน มันเป็นเรื่องเกิดก่อนที่จะมีแฮร์รี่นะครับ โอเคครับ อันนี้คืออะไรทุกคนรู้ปะเนี่ยคืออะไร อันนี้เขาเป็นแบบให้มาอ่อนใช่ปะโอเค อันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ